แจกสูตรเมนูลาบเครื่องในไก่ เมนูลาบแซ่บแห่งอีสานบ้านเราค่ะกึ่นกรึบกรึบไส้นุ่มๆ เครื่องลาบเผ็ดแซ่บ เจ๊บอกได้เลยว่าถึงเครื่องสุดๆ ซีซาดกันแน่นอน ทำตามได้ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็เตรียมจดสูตรแล้วไปเริ่มกันเลย มาเริ่มที่ขั้นตอนหั่นวัตถุดิบกันเลยค่ะ นำตะไคร้มาซอยเป็นชิ้นเล็กๆให้เท่ากัน ซอยไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะคะ จากนั้นก็นำหอมแดงมาซอยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเท่าๆกัน เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ตามด้วยมะนาว นำมะนาวมาหั่นเอาแกนกลางของลูกที่มีเม็ดออก ฝานเอาแต่ส่วนที่บีบได้ง่ายนะคะ ต่อไปเป็นพริกแดง นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเท่าๆกัน หั่นให้หมดเลยนะ จากนั้นก็นำผักชีฝรั่งมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเท่าๆกันค่ะ เมื่อหั่นจนหมดแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมัน ใส่พริกแดงลงไปทอด เอาให้พริกของเราเนี่ยกรอบได้ที่กำลังดีเลยนะ ตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป จากนั้นก็ใส่เกลือตามด้วยเครื่องในไก่ ลวกให้เครื่องในเนี่ยสุกเอาแค่พอดีพอดีนะคะ เพราะเดี๋ยวเครื่องในจะเหนียวและแข็งกระด้างเอา ใส่เครื่องในลงในภาชนะที่เราได้เตรียมเอาไว้ ตามด้วยวัตถุดิบที่หั่นไว้อย่างพริกแดง หอมแดง ตะไคร้ จากนั้นก็บีบมะนาว เพิ่มเปรี้ยวสักหน่อย ใส่น้ำตาลทราย พริกป่น ข้าวคั่ว ผงปรุงรส น้ำปลา แล้วคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ อยากได้เผ็ดได้เปรี้ยวเนี่ย ก็เติมมะนาวกับพริกป่นลงไปได้เลยนะ น่าทานมาก จากนั้นก็ใส่พริกทอดกรอบและผักชีฝรั่งลงไป แล้วคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีค่ะ เอาให้เข้าถึงรสชาติที่แซ่บและนัวเลยนะทุกคน เมื่อเสร็จแล้วก็ตักใส่จาน เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูลาบเครื่องในไก่ เจ๊บอกได้เลยว่าสีสันน่ารับทานเวอร์ กลิ่นพริกกลิ่นมะนาวก็ยั่วน้ำลายสุดๆ เจ๊ทนไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน ขอตัวไปทานก่อนนะ ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ